สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจเรื่องกฎหมายทรัพย์สินในไทยกันนะคะ มันเหมือนเราต้องมีกล่องสองใบเลยค่ะ กล่องหนึ่งเขียนว่าอสังหาริมทรัพย์ อีกกล่องเขียนสังหาริมทรัพย์ ฟังดูเหมือนง่าย ๆนะคะ แต่จริง ๆ การแบ่งแบบนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลย มันกำหนดทุกอย่างเลยตั้งแต่วิธีซื้อขายไปจนถึงเรื่องภาษี
ใช่ครับ การแยกประเภททรัพย์สินนี่สำคัญมากจริง ๆ เป็นเหมือนเออจุดเริ่มต้นเลย ในการกำหนดสิทธิหน้าที่ต่างๆ ที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ โดยใช้คู่มือหลักของเราเลย ก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับ โดยเฉพาะมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองมาตราเนี้เป็นหลักเลย
เป้าหมายคืออยากทำความเข้าใจให้ชัดๆ เลยค่ะ ว่ากฎหมายเขาแบ่งยังไงทำไมถึงแบ่งแบบนี้ แล้วมันส่งผลยังไงบ้างในชีวิตจริง งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยนะคะ อสังหาริมทรัพย์
ครับผม การทำความเข้าใจนิยามพื้นฐานนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย เพราะมันเป็นพื้นฐานของเรื่องอื่น ๆ ทั้งหมดที่จะตามมา
งั้นมาเริ่มที่มาตรา หนึ่งสามเก้า ก่อนเลยค่ะ คำว่าอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ภาษาอังกฤษเราคุ้นๆกันว่า immovable property เนี่ยค่ะ ตามกฎหมายไทยเราเป๊ะๆเลยมันคืออะไรบ้างคะ
ครับ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เนี่ย กฎหมายให้คำนิยามไว้ค่อนข้างเอ่อชัดเจนนะครับ อย่างแรกสุดเลยชัดมากก็คือที่ดินครับ อันนี้ตรงไปตรงมาที่ดินเปล่าๆนี่แหละ
ที่ดินเปล่าๆเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ต่อมาคือ ทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดิน มีลักษณะเป็นการถาวร และอันที่ สาม คือ ทรัพย์ซึ่งประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้น
อืมสองอันหลังนี่แหละค่ะที่ฟังดูต้องตีความนิดหนึ่ง โดยเฉพาะคำว่าติดอยู่กับที่ดินมีลักษณะเป็นการถาวรเนี่ยค่ะ มันต้องถาวรแค่ไหนคะถึงจะเรียกว่าถาวร
ใช่ครับ นี่เป็นประเด็นสำคัญเลยคำว่าถาวรในที่นี้เนี่ยคือ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องอยู่ไปตลอดกาลนะครับ แต่หมายถึงการติดตรึงกับที่ดิน แบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะย้ายในเร็วๆนี้ หรือถ้าย้ายเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวทรัพย์หรือที่ดินมันเสียหาย เปลี่ยนรูปไป
อ๋อค่ะ
ตัวอย่างง่าย ๆ เลยก็คือพวกอาคาร บ้าน ตึกแถว อันนี้เห็นชัดเจนว่าสร้างติดกับที่ดินถาวร หรือแม้จะพวกไม้ยืนต้นนะครับ ที่ปลูกไว้เพื่อเอาผล หรือให้ร่มเงา ไม่ได้ปลูกไว้รอตัดเร็วๆนี้ อันนี้ก็ถือเป็นส่วนควบของที่ดิน แล้วก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ไปด้วย
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นพวกเครื่องจักรใหญ่ ๆ ในโรงงานล่ะคะ ที่แบบติดตั้งแน่นหนาเลย แต่จริง ๆ มันก็อาจจะย้ายได้นะ ถ้าจะรื้อจริง ๆ แบบนี้จะเรียกว่าถาวรไหมคะ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
คำถามดีมากครับ เรื่องนี้เอ่อศาลฎีกาก็วางแนววินิจฉัยไว้หลายครั้งครับ ปัจจัยสำคัญเลยคือต้องดูเจตนาของการเอามาติด แล้วก็ดูลักษณะการติดด้วย ถ้าติดตั้งเพื่อใช้งานตรงนั้นนานๆ ประกอบกิจการบนที่ดินนั้นเลย แล้วการรื้อถอนมันทำได้ยาก หรืออาจจะทำให้เครื่องจักรหรือตัวโรงงานเสียหาย แบบนี้ก็มีแนวโน้มจะถือว่าเป็นทรัพย์ที่ติดกับที่ดินเป็นการถาวรครับ กลายเป็นอสังหาริมทรัพย์ไป
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นเครื่องจักรที่แค่เอามาวางไว้เฉยๆ หรือติดตั้งชั่วคราวแบบเครื่องย้ายง่าย ๆ อันนั้นก็ยังเป็นสังหาริมทรัพย์อยู่
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องดูทั้งกายภาพและความตั้งใจเลยนะคะ
ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไป
ทีนี้ในมาตรา หนึ่งสามเก้า เหมือนจะมีขยายความต่อไปอีกใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ตัวสิ่งของอย่างเดียว
ใช่ครับ มีอีกส่วนที่สำคัญ แล้วก็อาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือมาตรา หนึ่งสามเก้า เนี่ยยังรวมถึงสิ่งที่เรียกว่าทรัพยสิทธิอันเกี่ยวกับที่ดินด้วยครับ หรือว่าทรัพยสิทธิที่เกี่ยวกับทรัพย์ที่ติดกับที่ดิน หรือประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้น
คำว่าทรัพยสิทธิคำนี้อาจจะต้องขยายความนิดนึงค่ะ มันคืออะไรคะ
ครับ ทรัพยสิทธิหรือ real rights เนี่ยมันคือสิทธิที่มีอยู่เหนือตัวทรัพย์สินโดยตรงเลยนะครับ เป็นสิทธิที่เราสามารถใช้อ้างหรือบังคับเอากับใครก็ได้ ไม่ใช่แค่คู่สัญญาของเรา
อ๋อ ค่ะ
สิทธิพวกเนี้ยมันจะผูกติดอยู่กับตัวอสังหาริมทรัพย์นั้นๆเลย ถึงแม้ตัวสิทธิ์เองเราจะมองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่กฎหมายก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นอสังหาริมทรัพย์ไปด้วย
มีตัวอย่างไหมคะว่ามีสิทธิ์อะไรบ้าง
ครับ ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ เลยก็เช่น กรรมสิทธิ์ อันนี้คือสิทธิ์สูงสุดเลย หรือสิทธิครอบครอง ภาระจำยอม อย่างเช่น สิทธิเดินผ่านที่ดินคนอื่น สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดินคือสิทธิสร้างบ้านบนที่ดินคนอื่น หรือสิทธิเก็บกิน คือสิทธิใช้ แล้วก็ได้ผลประโยชน์จากทรัพย์สินคนอื่น สิทธิเหล่านี้ทั้งหมดเลยครับ แม้จะมองไม่เห็น แต่พอมันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ กฎหมายก็จัดกลุ่มให้มันเป็นอสังหาริมทรัพย์ด้วยเลย
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ใช่แค่ที่ดินกับตึก แต่รวมถึงสิทธิ์ที่มองไม่เห็นแต่ว่ามันเกาะติดอยู่กับที่ดินหรือตึกนั้นด้วย แบบนี้นี่เอง โอเคค่ะ กล่องแรกเคลียร์ งั้นมากล่องที่สองค่ะ สังหาริมทรัพย์ หรือ movable property ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ นิยามเขาว่ายังไงคะ ต่างกันเยอะไหมคะ
ครับสำหรับมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ นี้นิยามสั้นมากครับ กระชับเลย ใช้วิธีนิยามแบบยกเว้นเอา คือบอกง่ายๆว่า สังหาริมทรัพย์ หมายความว่าทรัพย์สินอื่นนอกจากอสังหาริมทรัพย์
อ้าว ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอคะ พูดง่ายๆก็คือ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ที่ดิน ไม่ได้ติดกับที่ดินถาวร ไม่ได้ประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดิน แล้วก็ไม่ใช่ทรัพยสิทธิ์เกี่ยวกับอสังหาที่ว่ามาทั้งหมดในมาตรา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือเด้งมาอยู่ในกล่องสังหาริมทรัพย์หมดเลย เหมือนเป็นหมวดหมู่แบบอื่นๆ อย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ ใช่เลย โดยหลักการคือแบบนั้นเลยครับ มันเป็นเหมือนค่าเริ่มต้นนะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขพิเศษของอสังหาริมทรัพย์ ก็ถือเป็นสังหาริมทรัพย์ไปทั้งหมด ซึ่งมันก็ทำให้ขอบเขตของสังหาริมทรัพย์เนี่ยกว้างมากๆมากๆเลยนะครับ ครอบคลุมของแทบทุกอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน
เช่นอะไรบ้างคะ
โอ้โห ตั้งแต่ของเล็กๆเลยครับ โทรศัพท์มือถือ ปากกา เสื้อผ้า หนังสือ หรือของใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็รถยนต์ เรือ โต๊ะเก้าอี้ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง สัตว์พาหนะ พวกนี้ก็ใช่หมดเลยครับ สังหาริมทรัพย์
แล้วฝั่งสังหาริมทรัพย์ล่ะคะ มีเรื่องสิทธิ์ที่มองไม่เห็นเข้ามาเกี่ยวเหมือนอสังหาริมทรัพย์ไหมคะ
มีครับมีเหมือนกัน เพื่อให้หลักการมันสอดคล้องกัน มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เลยเขียนไว้ด้วยว่า ให้หมายความรวมถึงสิทธิอันเกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นด้วย แต่ทีนี้ก็คือเป็นสิทธิที่เกี่ยวกับตัวสังหาริมทรัพย์เองนะครับ
อ๋อ ค่ะ มีตัวอย่างไหมคะ
ครับ ตัวอย่างที่ชัดๆ ก็คือพวกสิทธิ์ในทางทรัพย์สินทางปัญญาไงครับ อย่างเช่นลิขสิทธิ์ ในเพลง ในหนังสือ ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือสิทธิบัตรในสิ่งประดิษฐ์ เครื่องหมายการค้า พวกนี้ถึงจะจับต้องไม่ได้ แต่กฎหมายก็ถือเป็นสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่สิทธิเรียกร้องต่างๆ ครับ เช่น สิทธิจะได้เงินคืนตามสัญญากู้ หรือสิทธิจะได้รับของตามสัญญาซื้อขาย อันนี้ก็ถือเป็นสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปคือกฎหมายวางกรอบอสังหาริมทรัพย์ไว้ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงก่อน แล้วอะไรที่ไม่เข้าพวกนั้น ก็ตกเป็นสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของหรือสิทธิ์ที่เกี่ยวกับของนั้น เอาละค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วยังไงต่อคะทำไมกฎหมายต้องมานั่งแบ่งสองอย่างนี้ออกจากกันให้ชัดเจนด้วย มันสำคัญในทางปฏิบัติยังไงบ้างคะทำไมเราต้องรู้ว่าของชิ้นนี้อยู่กล่องไหน
ครับ อันนี้คือหัวใจเลย การแบ่งประเภทตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทางทฤษฎีหรือจัดหมวดหมู่เฉยๆนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงเลย ต่อวิธีที่เราปฏิบัติต่อทรัพย์สินนั้นๆ ในทางกฎหมายหลายเรื่องมากๆครับ อย่างน้อยๆ ก็ สามถึงสี่ เรื่องหลักๆ เลย
เรื่องแรกคืออะไรคะ
เรื่องแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยคือ วิธีการโอนกรรมสิทธิ์ครับ หรือการเปลี่ยนเจ้าของนั่นเอง สำหรับอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นที่ดิน บ้านเนี่ย การซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือให้กัน กฎหมายกำหนดแบบแผนไว้เข้มงวดมาก คือต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้นเลยครับ ถ้าไม่ทำตามนี้เนี่ย สัญญาซื้อขายหรือการโอนนั้นจะกลายเป็นโมฆะทันที
โมฆะก็คือไม่มีผลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่มีผลทางกฎหมายเลย เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น
หมายความว่าแค่เราจ่ายเงินครบทำสัญญากันเองหรือส่งมอบกุญแจบ้านให้เนี่ย
ครับ แค่นั้นยังไม่พอ
ก็ยังไม่ถือว่าเราเป็นเจ้าของบ้านหรือที่ดินนั้นจริง ๆ ตามกฎหมาย
ยังครับ ยังไม่สมบูรณ์เลย แล้วก็เสี่ยงมากด้วย การโอนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย จะสมบูรณ์จริง ๆ ก็ต่อเมื่อได้ไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินแล้วเท่านั้น
โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ แต่ในทางกลับกันสำหรับอสังหาริมทรัพย์ทั่วไปส่วนใหญ่ การโอนกรรมสิทธิ์มันง่ายกว่านั้นเยอะครับ แค่มีการส่งมอบทรัพย์นั้นให้กัน ด้วยเจตนาจะโอนกรรมสิทธิ์ แค่นี้กรรมสิทธิ์ก็โอนแล้วครับ ไม่ต้องทำเอกสารไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไรเลย
อย่างซื้อของในร้านค้าทั่วไปนี่ใช่เลยนะคะ
ใช่ครับ หรือส่งมอบรถยนต์มือสองให้กัน ถึงแม้จะมีเรื่องทะเบียนรถตามมาทีหลัง แต่ตัวกรรมสิทธิ์จริง ๆ มันโอนตอนส่งมอบรถแล้ว แต่ก็มีข้อยกเว้นบ้างนะครับสำหรับสังหาริมทรัพย์บางอย่างที่กฎหมายมองว่าสำคัญ หรือมีทะเบียนเฉพาะ เช่น เรือบางประเภท แพ หรือสัตว์พาหนะบางชนิด พวกนี้อาจจะมีกฎหมายเฉพาะกำหนดให้ต้องจดทะเบียนการโอนด้วยเหมือนกัน แต่หลักทั่วไปของสังหาริมทรัพย์ก็คือการส่งมอบครับ
ค่ะ เข้าใจประเด็นแรกแล้วค่ะ เรื่องแบบแผนการโอนกรรมสิทธิ์นี่ต่างกันชัดเจนเลย แล้วประเด็นสำคัญต่อมาคืออะไรคะ
ประเด็นที่ สอง ครับ คือเรื่องการใช้ทรัพย์สินเป็นหลักประกันหนี้ เวลาเราไปกู้เงินเนี่ย เจ้าหนี้เขามักจะอยากได้หลักประกันใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอาทรัพย์สินไปค้ำประกัน วิธีการมันจะต่างกันเลยระหว่าง อสังหาริมทรัพย์กับสังหาริมทรัพย์
ต่างกันยังไงคะ
ครับ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์พิเศษบางอย่าง เช่น เครื่องจักรที่จดทะเบียนแล้วเนี่ย เราจะใช้วิธีการจำนองครับ mortgage การจำนองคือเราเอาทรัพย์ไปตราไว้เป็นประกัน แต่เราไม่ต้องส่งมอบทรัพย์นั้นให้เจ้าหนี้นะครับ เรายังอยู่บ้านเราได้ ขับรถเราได้ ถ้าเป็นรถที่จำนองได้ แต่ที่สำคัญคือต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่เสมอ การจำนองมันจะผูกติดไปจับตัวทรัพย์เลย ถึงโอนขายบ้านไปให้คนอื่น สิทธิจำนองของเจ้าหนี้ก็ยังตามไปด้วย
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ทั่วไป การเอาไปเป็นหลักประกันเนี่ย เราจะเรียกว่าการจำนำครับ pledge ซึ่งหลักการของการจำนำคือ ผู้จำนำต้องส่งมอบทรัพย์สินที่จำนำเนี่ยให้อยู่ในความครอบครองของผู้รับจำนำด้วย สัญญาจำนำถึงจะสมบูรณ์
เหมือนเอาของไปให้โรงรับจำนำเก็บไว้
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย ถ้าไม่ส่งมอบการจำนำก็ไม่เกิดขึ้น หลักเกณฑ์ ผลทางกฎหมาย สิทธิเจ้าหนี้ ระหว่างจำนองกับจำนำเนี่ยต่างกันมากเลยนะครับ การเป็นอสังหาหรือสังหาเนี่ยกำหนดรูปแบบการค้ำประกันไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าเอาบ้านไปค้ำเรียกจำนอง ไม่ต้องย้ายออก แต่ถ้าเอาสร้อยไปค้ำเรียกจำนำต้องเอาสร้อยไปให้เขาเก็บไว้
ถูกต้องครับ นั่นคือหลักพื้นฐานเลย เห็นไหมครับว่าการแบ่งประเภททรัพย์สินมันมีผลในทางปฏิบัติทันทีเลย
ค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ประเด็นที่ สาม ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องภาษีอากรครับ รัฐจะเก็บภาษีบางอย่างโดยดูจากประเภททรัพย์สินเลย ตัวอย่างชัดๆเลยก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง อันนี้ก็เก็บจากอสังหาริมทรัพย์แน่นอน หรือภาษีธุรกิจเฉพาะ ที่อาจจะต้องเสียเวลาเราขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้าหากำไร การที่เราเป็นเจ้าของหรือซื้อขายทรัพย์สินประเภทไหนเนี่ย มันก็ส่งผลโดยตรงเลยต่อภาระภาษีที่เราต้องจ่าย
อืม จริงด้วยค่ะ นอกจากนี้ล่ะคะ มีอีกไหม
ก็ยังมีผลต่อเรื่องอื่นๆอีกนะครับ เช่นเรื่องกระบวนการบังคับคดี คือถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายหนี้ เจ้าหนี้จะมายึดทรัพย์ขายทอดตลาดเนี่ย ขั้นตอนวิธียึดอสังหาริมทรัพย์ กับยึดสังหาริมทรัพย์ ก็มีรายละเอียดทางกฎหมายต่างกัน หรือแม้แต่อายุความในการฟ้องคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินบางประเภท ก็อาจจะต่างกันได้ครับ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพรวมชัดเจนเลยนะคะว่า การแบ่งประเภททรัพย์สินที่ตอนแรกดูเหมือนง่ายๆ แค่ สอง กล่องเนี่ย จริง ๆ มันเป็นรากฐานสำคัญมากๆ ที่แตกกิ่งก้านสาขาไปสู่กฎเกณฑ์อื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย
ใช่ครับ ดังนั้นมาตรา หนึ่งสามเก้า กับ หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ย มันไม่ใช่แค่บทนิยามธรรมดา แต่มันคือหมุดหมายแรกที่กฎหมายปักลงไปเลย เพื่อสร้างระบบระเบียบในการจัดการสิทธิ์และหน้าที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมดในประเทศ การแบ่งแบบนี้มันช่วยให้เกิดความชัดเจน ลดข้อพิพาททำให้การบังคับใช้กฎหมายอื่น ๆ มันเป็นไปได้อย่างถูกต้องเป็นธรรมครับ
ผันว่า อสังหาริมทรัพย์ คือสิ่งที่ผูกพันกับที่ดิน ไม่ว่าจะโดยตัวมันเอง คือที่ดิน หรือติดถาวร หรือประกอบเป็นส่วนเดียวกัน แล้วก็รวมถึงสิทธิ์ที่มองไม่เห็นแต่เกาะเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ด้วย ส่วนสังหาริมทรัพย์ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือที่ไม่เข้าพวกแรก ทั้งตัวของเองและสิทธิ์ที่เกี่ยวกับของนั้น
ถูกต้องครับ สรุปได้ดีเลยครับ
กรอบความคิดนี้ดูเหมือนจะใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ กับทรัพย์สินในโลกที่เราจับต้องได้ แต่พอมองมาถึงยุคปัจจุบันที่เรามีทรัพย์สินแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะในโลกดิจิทัลเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาเหมือนกันว่า แล้วกรอบเดิมที่เรามีอยู่เนี่ย มันยังใช้ได้ดีแค่ไหนคะ
นั่นแหละครับ คือประเด็นที่ท้าทายมาก แล้วก็น่าคิดมากๆในยุคนี้เลยครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเลยว่า กรอบความคิดที่มีอายุก็เกือบร้อยปีแล้วเนี่ยนะครับ ที่มันยึดโยงอสังหาริมทรัพย์เข้ากับที่ดิน กับความถาวรทางกายภาพเป็นหลัก แล้วก็นิยามสังหาริมทรัพย์ว่าเป็นทรัพย์สินอื่นที่เหลือ ซึ่งเราก็มักจะนึกถึงของที่มันเคลื่อนย้ายได้ทางกายภาพ หรือสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับของพวกนั้น เอ่อ แล้วมันจะปรับตัวเข้ากับทรัพย์สินยุคใหม่ๆ ที่มันไม่มีรูปร่างจับต้องได้ หรือเป็นดิจิทัลล้วนๆได้ยังไง
เช่นอะไรบ้างค่ะที่อาจจะมีปัญหา
ลองนึกถึงพวกสกุลเงินดิจิทัล หรือคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin Ethereum หรือสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ อย่าง เอ็น เอฟ ที ที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของงานศิลปะดิจิทัล หรือของสะสมในโลกเสมือน หรือแม้กระทั่งข้อมูล Data ที่ยุคนี้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมาก หรือพวกบัญชีเกมออนไลน์ที่มีไอเทมหายากราคาแพง
อ๋อค่ะ นึกออกเลย
ๆ ของพวกนี้มันคือทรัพย์สินแน่ ๆ มีมูลค่าซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ แต่คำถามคือภายใต้กฎหมายปัจจุบัน มาตรา หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ย มันควรจะอยู่กล่องไหน
อืม นั่นสิคะ
มันไม่ติดกับที่ดินแน่ ๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์ แล้วมันเป็นสังหาริมทรัพย์หรือเปล่า ถ้าตามนิยามแบบยกเว้นก็อาจจะใช่ แต่ลักษณะมันก็ต่างจากสังหาริมทรัพย์แบบเดิมๆมากเลย
ต่างยังไงคะ
เช่น การส่งมอบกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันทำยังไง มันไม่ใช่การยื่นของให้กัน หรือการจำนำสินทรัพย์ดิจิทัลล่ะ จะทำในรูปแบบไหน จะส่งมอบยังไง กฎหมายปัจจุบันที่ออกแบบมาสำหรับของที่จับต้องได้เป็นหลักเนี่ย มันจะรองรับธุรกรรมพวกนี้ได้ดีพอหรือเปล่า หรือว่าเราต้องมีกฎหมายเฉพาะหรือการตีความใหม่ๆ มารองรับเรื่องนี้โดยตรง
เหมือนกับว่ากรอบเดิมมันเริ่มจะคับแคบไปแล้วสำหรับโลกยุคใหม่
อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้ครับ หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือ มันทำให้เกิดความไม่แน่นอนทางกฎหมายในหลาย ๆ กรณีเลย ซึ่งตอนนี้หลายประเทศรวมถึงไทยเราเอง ก็กำลังพยายามหาทางออกกันอยู่นะครับ ทั้งโดยการตีความกฎหมายเดิม หรือการร่างกฎหมายใหม่ขึ้นมาเลย เพื่อกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่กำลังพัฒนาอยู่ ยังไม่ได้ชัดเจนในทุกมิติครับ
เป็นประเด็นที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ และนี่ก็อาจจะเป็นข้อคิดส่งท้ายที่น่าสนใจสำหรับผู้ฟังทุกท่านในวันนี้เลยนะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า ในขณะที่รูปแบบของคุณค่าหรือทรัพย์สินในสังคม มันกำลังเปลี่ยนไปเร็วมาก โดยเฉพาะการมุ่งไปสู่โลกดิจิทัลสิ่งที่จับต้องไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ไอ้กรอบกฎหมายพื้นฐานที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ที่แบ่งทุกอย่างง่าย ๆ เป็นแค่สิ่งที่ติดกับดินกับสิ่งอื่นที่ไม่ติดกับดินเนี่ย มันจะยังคงเป็นรากฐานที่มั่นคง และก็เพียงพอสำหรับเศรษฐกิจและสังคมในอนาคตได้จริงหรือเปล่า หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องมาทบทวน หรืออาจจะต้องคิดค้นวิธีจัดประเภททรัพย์สินในทางกฎหมายกันใหม่เลย เพื่อให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงที่เปลี่ยนไป นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายความคิดของเราต่อไปครับ